จะยังไปเอาอันนู้นไปเอาอันตัวเชื่อมนี่ไป
ลวดเชื่อม
โอ้ อยากจะได้ย้อนแท้อยู่นะ
เอาขึ้นไปสักอันสองอัน อืม อืม เสิร์ฟอันนึงก่อนเออวางไว้ ระวังตา
ปวดตาตอนนั้นพูดเลย
เออก็ต้องห่างๆไว้
โอ้นอน ใส่แว่นตาก็คือเก้า
เอา สวัสดี สวัสดี
อันนี้สว่านนี่อยู่ ใต้เพื่อนนั่งนะ นั่นไง นั่นแหละเขาเรียกสว่าน
หาเล็กแปดนะหาเล็กเศษแปดเล็กแปดอันนี้แหละแปด แปดแปด แปด
เศษเหล็กแบนๆ
ยังเห็นอยู่นะโอ้ เหมือนเป็นเหมือนบานบานพับเห็นบอกเหมือนบานพับ
ภาพมีอยู่
เรือมา เสียบปลั๊กเลย จะเฝ้าหนี้มึงช่วยเดี๋ยวในตรงนี้ เฝ้านี้เฝ้านี้
โอ้จะห้าโมงแล้ว ไวแท้
เนี่ย
มันมีหยังแต่ละมือเลยเว้น
ทำไมตะวันมันเดินเร็วจังเลยบ่
ใช่
อืม
แป๊บแป๊บเราหมดไปแล้วหมดการความแล้วนี่
อืม มีอะไรเยอะ
ถ้าทำงานน่ะมันหมดเร็วถ้าเรานอนอยู่เฉยๆน่ะนานค่ำนานมืด
เรื่อง เนี่ยตัวมีเงาเงามีเงา เออ พี่มายืนที่พี่ มายืนที่พี่ ก็มายืนที่พี่หมูใช่ไหม
อืมซุกไว้
นี่
ไปดันไว้ดันไว้
ครับ
เออดันไว้อย่าให้มันหย่อนลง อืม
ยืนก็ได้ ดันดันเข้าไป เออนั่นแหละ
หลับตาไว้ด้วย
เนี่ยที่ต้องการนะ
<laughs> หลับตาไว้
เอาเลย
แม่บักเต้ยว่าแม่บักเติ้นยกมือ ยกนิ้วโป้ให้ปู เหย้าให้ตะปูเฮ็ดเฮือนให้เด้
ปูยากับปู
อีลาว อีลาว
ปูกับยาใจไปยาเฮ็ดอันนั้นตรงนั้นตรงนี้ยา
เออ คันใดสามคันสี่คันยาบ่ มีแต่หลังละสองแสนสามแสนบ่
เรามีแต่สั่งเรา
บอกให้บอกให้ซื้อขี้ดินไว้ให้ลูก ห้าหมื่นบ่มีเงินดอกข่อยแม่เพิ่นว่า ทันที
มันจะซื้อไว้อยู่นะป้าเนาะ
อืม
นี่ก็ซื้อ
ยายเขาไม่ลดยายเขาจะขาย แสนแปดแล้วนะ งามเดียว แพงโพด ไม่มีเงินซื้อ
งานให้เรียนซื้อไหน
มันไม่มีใบอะไรนี่แหละ
ถ้ามีใบมันก็แล้วแหละนะป้าเนาะ
ใบครอบครองครอบเกงอะไรก็ไม่มี
ใบสักอย่างก็ไม่มี
ข้าเจ้าขาย จับมือเสือเปล่าได้
เขาบ่มีการแข่งแย่งกันบ่กัน
บ่
อันตรายนะป้าเนาะ
เคยคลองอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเลย
บ่
อืม เป็นทำกินโดยธรรมชาติตั้งแต่ปู่ย่าตายายทอดมาเรื่อยๆไง
บ่เขา
บรรพบุรุษหาไว้เนาะ
อืม
เขาเจ้าอะไร
อืมบุกเบิกคือเฮาซาวไฮซาวนาแต่โบราณมานี่แหละ
หาคนไหน
เออเขาผู้เฒ่าแก่นมาทางตะฟังยาม ขายให้ซุ่มเขา กำนันนิวาสนี่แหละ ทางลงไปจนฮอดดอนกลางจนฮอดน้ำยามพุ่นดิตะกี้ฮอดฝาย พอลุงอ่อนกะพากันมาเฝ้าฝาย บ้านนี้ขายก็ตั้งแต่ทงหน้าขึ้นเซิงพี่ ตั้งแต่เซิงพี่สร้างกกแหนผุนยาวลงไปฮอดน้ำยามดิ มาบุกเบิกไว้ตะกี้อีพ่อเฒ่าค่ะ
ทางแม่นรถบ่ทีนี้
หิมทางบ่แมนของไอ้กันของแม่ไอ้กันของยายสีดา
อ๋อ
ของแม่น เอ้ยโสไอ้กัน
อืม
หิมทางมานี่ของตาแก่นละยับเข้าไปหั่น สองไอ้น้องเขาเจ้ามาทางตะกี้นั่น ซุ่มเขาอัน แล้วซื้อสีดาอันแม่ไอ้กันน่ะ กับผัวเราน่ะ เออกับพ่อใหญ่แก่นน่ะพากันมาถางซุมนี่ละได้หิมทางทั้งพี่ พ่อใหญ่แก่นละได้ยับเข้าไปหันละยาวลงไปคือกัน ตะกี้เขาเจ้าบ่ได้เน้นใกล้หนทางหยังได้คนโบราณตะกี้ เอายาวไปหาแม่น้ำหั่นนะ
บ่ได้ต่อกับห้วยกับน้ำ
เออ ลงไปหาปูหาปลา ผู้นั้นก็สิเอาจังนั้นกาว่ามันสิเซิงห้องวังห้องวังปลาเสื่อมหัน พ่อใหญ่แก่นน่ะ วังอีหยังก็บ่รู้
ของหิน
อันดอนแดงน่ะมันสิเป็นห้วยเป็นห้องกาว่าเฮ็ดฝาย พ่อใหญ่แก่นเนี่ยหาไปทางเอาห้องฝาย มองดู
เราก็มอง
อิ
เขามอง
มองคนละแนวก่อนเราสิเอาทางใดน่ะมันมีฝายมันมีห้วยลงไปจนถึงน้ำยามแกก็ไปกั้นทำฝายเลย บัดนี้ซุมเขาซุมนี่ผัดบ่ได้ฝายได้ซุมได้ใกล้หนทางเนี่ย ไม่ได้ฝาย เออเหตุเหตุผลว่าทำไมเอาวักในเพราะมันมีฝาย
ปลากินอะไร
เออสูบปลา ทางกับเขาลุงอ่อนได้เลย เออ ใบจับจองมีแต่ใบจับจองซื่อๆตะกี้นะ